ครับสวัสดีครับท่านครับเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2556 ที่ผ่านมาณที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาศูนย์ราชการจังหวัดพะเยานะครับท่านณัฐิยพรศรีสุบรรณท่านพนักงานจังหวัดพะเยาได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครเข้ารับการสรรหาเป็นคณะกรรมการปปจ.พะเยา สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพะเยานะครับได้เปิดเวทีให้ผู้สมัครเข้ารับการสรรหาเป็นคณะกรรมการปปจ.พะเยาซึ่งได้เปิดให้มีการแสดงวิสัยทัศน์อย่างเปิดเผยนะครับหน้าที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2556 ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2556 ณ ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา ภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดหรือศูนย์ราชการจังหวัดพะเยา นายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ร่วมสังเกตการและรับฟังการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัคร ผู้เข้ารับการสรรหาเป็นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดพะเยาหรือคณะกรรมการปปจ.พะเยา โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดพะเยาหรือสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพะเยา ได้เปิดเวทีให้ผู้สมัครผู้เข้ารับการสรรหาเป็นคณะกรรมการปปจ.พะเยาจำนวน 30 คนได้แสดงวิสัยทัศน์อย่างเปิดเผยเป็นธรรมและเป็นเท่าเทียมกันต่อคณะกรรมการสรรหาจากสาขาต่างๆรวม 10 คนภายในระยะเวลาไม่เกิน 10 นาทีซึ่งมีประชาชนที่สนใจเดินทางเข้ามารับฟังการแสดงวิสัยทัศน์ครั้งนี้ สำหรับการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัครเป็นกรรมการปปจ.พะเยาส่วนใหญ่ผู้สมัครจะนำเสนอผลงานของตนเองที่ผ่านมาและใช้ประสบการณ์ของการทำงานมาเป็นแนวทางในการทำงาน พร้อมทั้งนำเสนอวิสัยทัศน์ในด้านการปราบปรามการทุจริตเพื่อให้เกิดความโปร่งใส ทั้งนี้ผู้สมัครผู้เข้ารับการสรรหาเป็นคณะกรรมการปปจ.จำนวนทั้ง 30 คน คณะกรรมการจะคัดเลือกให้เหลือเพียง 6 คน เพื่อส่งให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคัดเลือกให้เหลือ 3 คนซึ่งจะทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดพะเยา ท่านครับผู้ผ่านการคัดสรรที่ได้รับการคัดเลือกและก็แต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดพะเยา ซึ่งของจังหวัดพะเยาจะมีทั้งหมดทั้งสิ้น 3 ท่านด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความ โปร่งใสนะครับปราศจากการทุจริตประพฤติมิชอบ ทั้งในวงราชการและ ส่วนท้องถิ่น ยศภูมินามวงศ์รายงานจากศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาครับผม
ทางจริยธรรมเพื่อเสริมสร้างทัศนคติและค่านิยมด้านความซื่อสัตย์สุจริต ชาติเป็นต้น ข้าพเจ้ามั่นใจว่า เมื่อได้รับการสรรหาเป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
เยาจังหวัดเชียงรายในสมัยนั้น ได้เริ่มรับราชการเป็นรุ่นที่บุกเบิก รุ่น
เริ่มวันที่ 1 มกราคม 2495 นะครับ ที่จังหวัด